ยินดีเข้าสู่ช่องเอ้ยไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tatee Life อยู่กับแฟนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันวาเลนไทน์ซึ่งวันนี้ดิฉันก็จะไป PATTAYA ค่ะ <laughs> เสียงก็ไม่ค่อยจะมีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก่อนออกก็จะมีแบบนี้เลย น่ารักใสๆไวคาราเต้ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอาทิรัก อันนี้เป็นสีแดง ร้านเดิม อ๋อ ร้านเดิม ไออันนี้น่ารักกว่า อันนี้อันเล็กน่ารัก มีนี้ด้วยทุกคน ฉันไม่ให้พวกเธออ่านหรอกนะ ฉันจะอ่านคนเดียวพวกเธอไม่ต้องอ่าน เรากำลังเริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงตรงนะคะลูกค้า เอ้ย แปดโมงตรงนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ดิฉันก็น่าอ้วนอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวใช้แอปบีบเอา เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ PATTAYA นะคะ ระหว่างนี้ก็จะถ่ายอะไรเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้มาถึง PATTAYA แล้วนะคะ คาเฟ่แรกที่มาแวะเลยคือมารีนา โอเชียนมารีนายอชต์กับจอมเทียน เออ อะไรสักอย่างนั่นแหละนะที่มันเป็นท่าเรือยอชต์ต่างๆนานา นี่กันอยู่นี่ นี่สิ่งแรกที่เราจะทำเลยคือ กินกาแฟค่ะ ถ่าย รูปเสร็จแล้ว นะคะ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ ใครจะมาก็มาได้ วิวดี ถ่ายเหมือนอยู่ แอล เอ feel นั้น นะคะ ทำอะไรเวอร์ไปมัน ค่าเข้าคนละสองร้อยบาท เข้ามาปุ๊บ มึงอยากให้เห็นกับตาตัวเองว่ามันเยอะเวอร์มาก แล้วมันใหญ่มาก มึงดู มันใหญ่มากนะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะมึง มันเยอะมาก มันแบบทุกทิศทุกอณู พื้นที่กี่ร้อยไร่กี่พันไร่ แกดู เวอร์ปะล่ะ แกดูความเวอร์ดิ เวอร์ปะล่ะ ข้างบน มึงเดินจนขาชาเถอะกูบอกเลย ที่ถ่ายรูปอย่างเยอะ ดูดูดูทุกอณู มาดูเองนะ เยอะเกิน ยังสร้างไม่เสร็จด้วย ที่นั่งเต็มเลย ถึงแล้วค่ะร้านอาหารร้านเดิม เพิ่มเติมคือไม่ไม่เพิ่มเติมเพราะว่าเวลาเดิม ครั้งที่แล้วที่มาจอดข้างต้นไม้ต้นนั้น ครั้งนี้จอดตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนั้นค่ะ ไปค่ะร้านลับอร่อยมากร้านนี้ได้เยอะด้วย มาครั้งนี้เพิ่มเติมคือน้ำหนักเพิ่ม แค่นั้นเองค่ะ อาหารมาแล้วบางส่วน ปลาอินทรีทอดน้ำปลา ต้มพุงหัวปลาและก็ หมึกผัดน้ำดำ มาถึงห้องแล้วจ้ะ เช็คอินแล้วจ้ะ ความพีคเลย มึง มันมีสระอยู่ตรงนี้ เป็นกระจกนี่ มันหนาไหมอะที่
หนาสิโอ้โหมันไม่ เนี่ยหนูก็ไปเล่นแล้วก็โผล่มาในนี้ที่เขาเล่นกันนะ
ใช่ใช่ไหม นะ
แล้วคนที่อยู่ในห้องก็ถ่ายรูป
อาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ตอนเข้าห้องเสร็จใช่ไหมก็ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วทุกอย่างแล้วแล้วก็มานอนแต่งรูปนี่แหละก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะคะไม่อีกสักแป๊บนี่แหละเจอกันแล้วแต่งตัวก่อนนะบ๊ายบาย เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคนตอนนี้อยู่บนรถแล้ววันนี้ร้านที่เราจะไปกินชื่อร้านว่า Bamboo Beach นะคะซึ่งอยู่ใกล้ที่พักประมาณสองกิโลนั่นเองนะ
ที่จริงเราจะไปที่อื่น
ใช่แต่ว่านั่นแหละรถมันติดมึงสิบกิโลใช้เวลาห้าสิบนาทีใครจะไปก็ไปเหอะไกลใช่ไหม จริงๆมันไม่ได้ไกลหรอกแต่มันใช้เวลานานเพราะรถมันติด นะคะก็เลยเออหาที่ใกล้ๆก็เลยได้ Bamboo Beach มาซึ่ง ก็ไม่เคยไปหรอก
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนาเกลือ
แล้วก็ยังไม่ได้ดูรีวิวอะไรเยอะแค่เห็นว่ามันใกล้ก็เลย
สิบหก ซอยโพธิสัมพันธ์
ก็เลยเอา แค่นั้นเอง ไปค่ะ เย็นจัง เหมือนอากาศหนาวเลย เกือบจะไม่ได้มาแล้วค่ะ ผัวฉันฉลาดไงล่ะคะ พอผัวฉันฉลาดปุ๊บผัวฉันก็เลย จิ้มแล้วรีบวิ่งเลยเพราะด้วยความที่ขาสั้น <laughs> ก็เลยแบบ
ออเดอร์กับ
สั่งอาหารไปหมดแล้วนะคะแล้วก็สั่งไปค่อนข้างเยอะด้วยนะคะบอกผัวแล้วผัวบอกว่า สั่งนิดเดียวตอนออกมาบอกว่าสั่งนิดเดียวอย่ากินอะไรเยอะเลยเราไม่ค่อยหิวข้าวสรุปคือตอนแรกสั่งข้าวผัดจานใหญ่แต่พนักงานบอกว่า สำหรับ สี่ถึงห้า ท่านนะครับ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นจานเล็ก แล้วก็สั่งหลายอย่างมาก เดี๋ยวรอดูว่าเป็นรสชาติยังไง เพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน สุ่มมาเอา วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ สองห้าหกเก้า นี่ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายค่ะ ไม่ร้อน ไม่อบอ้าว สบายมาก สบายกว่าวันปีที่แล้วที่เราไปคาซ่าเนาะ เพราะตอนที่เราไปคาซ่ายุงก็เยอะ ลมก็ไม่ค่อยมี แต่วันนี้มีลม เย็นดีอะ ลมมันพอดีอะ มันเลิศอะ มันใช่เลย กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ซื้อของในเซเว่นดีกว่า แล้วก็กลับห้องค่ะ นอนค่ะ ตื่นมากลับบ้านค่ะ แค่นั้นเลย <laughs>
เลยค่ะ เวลาไม่นานเลยเพราะผัดง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนกะหล่ำปลีเรานำมาผัด
นอนแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า ปุยปุย ตื่นเช้ามาแล้ว มาเจอกันที่อาหารเช้ากันเลย กินทุกอย่างไปเลยค่ะ เราจะมากินอันเดียวไม่ได้แล้วค่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหมือนกัน
ไป
ยามเช้า กินข้าวเสร็จ อาบแดดค่ะ อาบแดด เพราะอะไร เราเป็นคนชอบผิวแทน แต่มันแทนไม่ได้สักที พออาบไปแล้วก็แป๊บเดียวก็ขาว คือไม่เข้าใจ คนอยากผิวแทน ต้องอาบแดด แต่นานมากกว่าจะได้ นั่นแหละ ไปค่ะ
เยอะนะ
ไม่อยู่ประมาณแล้วเหรออ่ะเหรอสักวันนั้นก็ใช่แล้วเรามาดูถ้าเราชอบกาแฟ อะไรนะใช่ค่ะ
รับอะไรดีคะ
เออน่ากินจังเลย
เอาอะไรดี
กำลังดูมันน่ากินจังเลย
เอากาแฟเหรอ
เอาเอาพี่เอาไอ้นี่อ่าคาราเมลมาเคียโต้
จะมีเมนูที่คล้ายกันเป็นลาเต้คาราเมลนะคะ
จ้ะ
หวานเท่าไหร่ดีคะ
ร้อยจ้ะ
คั่วกลางหวานปกติหนึ่งนะคะ
เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นคั่วเข้ม แล้วก็เพิ่มช็อตครับ
เป็น extra shot คั่วเข้มหวานเท่าไหร่ดีคะ
อ่าหวานปกติครับ
ว่าเอาอะไรไหม
ไม่ ไม่ได้กินอะไร
อันนี้ก็น่ากินเลยมะม่วงอันนี้มะพร้าวก็น่ากิน
แล้วก็เอาก็ได้เรากินของหวานเลยเหรอเริ่มเลย
อันนี้ก็น่ากิน
รอแล้วก็เอาก็ได้โอเค
เอาไหม แล้วก็มะพร้าวหนึ่งจ้ะ
สแกน
สี่รายการค่ะไอซ์โกลลาเต้คาราเมลคั่วกลางหวานปกติหนึ่งค่ะไอซ์โกลลาเต้คาราเมลคั่วเข้ม extra shot
นี่ข้างบน เปิดเร็วจัง เฮ้ย ถ้าถือนะเพราะถ้าหนูถือคงไม่รอดหรอก ถ้าหนูถือคงหก ด่าฟ้าก็ไม่ ไปค่ะ ไปค่ะ เดิน เดิน เดิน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 ย่ำซ้ายย่ำขวา เธอเธอแกดูดิ ข้างหน้าจะเป็นแบบชมกาแฟบาบาบา แต่เป็นคาเฟ่ที่สวยมากดอกไม้ปลอมสวยนะจัดที่เหมือนจัดสวยด้วยประเด็น จัดสวยด้วยประเด็น กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ส่วนคลิปจะเป็นแบบแนวไหนไม่รู้ว่าคุณพี่ให้ไปตัดก่อนนะมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ นะคะ